สวัสดีครับ สวัสดี ใน วันศุกร์นะ วันนี้วันศุกร์เป็นไงครับ วันนี้วันศุกร์ สุขสดใสหรือว่าสุขสดชื่น <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ที่เราจะพบกันในเดือน มกราคม พี่น้องครับ เราก็วันเวลาไม่เคยคอยใครจริงๆนะ เหมือนสายน้ำไม่เคยคอยท่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร นะ วันนี้เราก็มาพบกันในเช้าของวันศุกร์ วันนี้มาช้านิดนึง เพลินเมื่อคืนนี้ยังติดค้างติดตัดต่อวิดีโอตอนเช้าเนี่ยก็เลยรอ running นะ คอมพิวเตอร์ก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็วันศุกร์วันนี้ขอให้ทุกท่านได้สดชื่นนะฮะ สดชื่นเลยนะ วันนี้หลายคนก็อาจจะไปทำงาน นะ สัปดาห์อีกพรุ่งนี้ก็คงจะหยุดนะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหน จะทำอะไรอยู่ที่ไหน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ นะมาพบกับดร.ซามูเอลนะ ในช่องของภูเขาแห่งการอธิษฐานนี้นะ ในช่องของไลฟ์สดนี้ แล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะ ในภูเขาอธิษฐานใน YouTube ในช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องของภูเขาแห่งการอธิษฐานนะพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าภูเขาแห่งการอธิษฐานก็จะขึ้นมาเยอะเลย ก็สามารถไปไล่ดูได้ ก็มีหลากหลายนะฮะ นอกเหนือจากพระคำเป็นการแบ่งปันตอนเช้าในการไลฟ์สดแล้วผมก็จะมีคลิปนะ โปรแกรมสมองเงินล้าน NLP นะ เดี๋ยวค่อยๆใส่กันเข้าไปนะ ปีนี้เราเจอกันทั้งปีแน่ วันนี้ปีนี้อย่างน้อยก็ต้องเอา นอกเหนือจากได้พระพรจากพระเจ้าแล้วนะ พระเจ้าจะอวยพระพรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เราได้ก่อนนะ เอาเรื่องจิตใจก่อน จิตใจทุกท่านจะได้ฟังพระคำของพระเจ้า นี่คือเรื่องของจิตใจ นะ จิตใจเสร็จแล้วก็พอจิตใจเราดีแล้วเป็นไงครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงใช่ไหมร่างกายแข็งแรงร่างกายแข็งแรงแล้วไงต่อครับ ร่างกายแข็งแรงก็เป็น จิตใจสุขภาพสองอย่างดีแล้ว ก็ต่อมาก็เป็นใครมีครอบครัวก็สุขภาพครอบครัวต้องแข็งแรงด้วย ดีไหม ครอบครัวนะครับ สามีภรรยาลูกนะ ก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ ต่อมาก็อะไรครับ อะไรดีอีกอย่างหนึ่งต่อมาพอครอบครัวเราดีแล้วก็ อะไรสังคม <laughs> สังคมก็ต้องดีด้วยนะ สังคมก็ต้องดีด้วย หมายความว่าวันนี้ครอบครัวเราดี สังคมเราดี พอเรามีสังคมที่ดีแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เงินทองก็จะไหลมาไง <laughs> นะจิตใจร่างกายครอบครัว สังคมนะ แล้วก็สุดท้ายนะ สุดท้ายก็ เศรษฐกิจต้องดีในปีนี้นะปี 2022 นี้ทุกคนผมอยากให้ทุกคนนั้นมีเศรษฐกิจที่ดีนะก็อย่างน้อยๆช่วงนี้เราก็ปรับสภาพจิตใจเราก่อนนะให้ความชื่นชมยินดีก่อนแล้วผมก็จะมาไล่ครับน่าจะเป็นวันจันทร์นะเราเป็นซีรีส์นะวันจันทร์นะวันจันทร์เอาต้นเดือนกุมภาดีกว่านะครับต้นเดือนกุมภานะวันที่1กุมภาพันธ์ผมจะไล่ไปซีรีส์เลยนะผมจะไล่ไปซีรีส์เลยครับก็จะเป็นว่าทำอย่างไรที่เราจะประสบความสำเร็จในปีนี้ความสำเร็จนั้นก็คืออย่างน้อยเราต้องมีแกนกลางก็คือพระเจ้าของเราแล้วก็วันนี้นะครับพระธรรมของพระเจ้าที่ผมเฝ้าเดี่ยวมาวันนี้นะการเฝ้าเดี่ยววันนี้พระเจ้าพูดคุยอะไรกับเรานะครับ นะแล้วก็วันนี้นะพระเจ้าคุยกับเรานะใน ลูกาครับพระธรรมลูกานะคุณหมอลูกานะครับคุณหมอลูกา นะครับบทที่6พระธรรมลูกาบทที่6ข้อ43ถึง45เลยนะ43 45นะครับ หัวข้อวันนี้นะรู้จักต้นไม้ได้ด้วยผลของมันนะรู้จักต้นไม้ด้วยผลของมัน <laughs> โอเคครับผมจะอนุญาตนะ ขอพระคำมาถึงพวกเราทั้งหลาย ด้วยว่าต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลวหรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดีเพราะว่าจะรู้จักต้นไม้ทุกต้นได้ก็เพราะผลของมันเพราะว่าเขาย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อจากต้นไม้ที่มีหนามหรือย่อมไม่เก็บผลองุ่นจากต้นระกำคนดีก็ย่อมเอาของดีออกจากคลังความดีแห่งใจของตนและคนชั่วก็ย่อมเอาของชั่วจากคลังชั่วแห่งใจของตนด้วยใจเต็มด้วยอะไรปากก็จะพูดออกมาอย่างนั้นอาเมนพี่น้องครับ เราจะมาอธิษฐานเช้านี้กันก่อนนะครับสาธุการพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระวจนะของลูกา ที่มาถึงของเราให้เราเองนั้นได้รู้จักผลของต้นไม้รู้จักพระคำของพระเจ้าในข้อลึกลับนี้ที่ข้าพระองค์นั้นจะแบ่งปันพระพรให้กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ฟังคลิปนี้และฟังทางไลฟ์สดพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรง ให้ข้าพระองค์นั้นได้ข้อเข้าใจในพระคำของพระเจ้าในข้อนี้ที่ข้าพระองค์นั้นจะเดินตามมรรคาของพระเจ้าที่พระองค์นั้นจะเดินทางที่พระองค์นั้นจะพาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเดินทางสู่ชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มีความสุขพระบิดาเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงสอนเราด้วยพระบิดาเจ้าขอให้ทุกถ้อยคำของพระองค์นั้นที่ออกมาจากข้าพระองค์ทั้งนั้น จงเป็นพระพรกับผู้ที่รับฟังด้วยพระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนตามผมนะครับ <laughs> อาเมนนะครับอ่ะนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่า วันนี้พระธรรมนะลูกาลูกานะลูกาเป็นใคร ลูกาเป็นคุณหมอครับหมอลูกาใน 2,000 ปีก่อนนะครับลูกานะครับเป็นคุณหมอแล้วก็เป็นที่อยู่เห็นพระเยซูตัวเป็นๆด้วย นะพระองค์นะคุณหมอลูกานะครับได้เห็นพระเยซูตัวเป็นๆด้วยแล้วก็เขียนบันทึกถ้อยคำนะก็คือบันทึกทุกอย่างนะที่เห็น การ ทำพันธกิจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็อยู่กับสาวกของพระเยซู ถามว่าลูกาเป็นสาวกไหม นะผมก็พยายามถามจริงๆแล้ว ลูกาเนี่ยเป็นผู้ติดตามอาจารย์เปโตรนะเป็นคุณหมอนะครับ เป็นคุณหมอที่ติดตามเปโตรนะครับ เปโตรก็คือเป็นอัครทูตคนแรกนะที่เป็น ชาวประมงนะเป็นชาวประมง แล้วก็พระองค์บอกว่าตามเรามาซีโมนเปโตรเอ๋ยตามเรามา เราจะให้เจ้าจับคนดั่งจับปลา <laughs> ก็คือเปโตรก็ประกาศความรอดให้กับคนทั่วโลกเลยนะฮะเปโตร แล้วลูกาเป็นใครครับ ลูกาเป็นหมอนะครับ ที่ก็พูดตรงนะเมื่อก่อนเนี้ย ก็คือคนยิวใช่ไหมครับ จะไม่รู้ภาษาเขาเรียกว่าภาษาเมื่อก่อนก็ใช้ภาษา กรีกนะภาษากรีกนะมีภาษากรีกเหมือนประเทศไทยเนี้ยอย่างผมพูดภาษาไทยเนาะ สมมติเนี่ยผมอาจารย์ไงอาจารย์ผมมาจากต่างประเทศ เช่นมาจากอเมริกา ผมก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่แบบไม่คล่องเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาใช่ไหมเราพูดได้สื่อสารแบบว่าไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆอ่ะมันไม่รู้ไง ผมก็เลยต้องไปหาล่ามมาคนหนึ่ง <laughs> หาล่ามประมาณเนี้ยเพอเอิญคุณหมอลูกาเนี่ยเป็นทั้งคุณหมอด้วยนะเป็นทั้งภาษากรีกด้วยทีนี้พระเยซูในอดีตนะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยท่านพระองค์นั้นสามารถ พูดได้หลายภาษามากนะครับ พระเยซูก็แปลกนะเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้นี่คือของประทานจากพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูทรงรู้ภาษาเยอะมากนะภาษาฮิบรูภาษากรีกภาษาโรมภาษาอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ทีเนี้ยเสร็จแล้วทีเนี้ยด้วยภาษายิวนะครับแล้วก็ภาษากรีกคุณหมอ ทีนี้เราจะสื่อสารเขาเรียกแปลเหมือนเป็นล่ามอะหลักการง่ายๆหลักการง่ายๆคือพระเยซูทรงเทศนามาแล้วก็ คนยิวอาจจะไม่รู้อย่างสมมุติว่าวันนี้ผมไปเทศนาผมอาจารย์ผมไปด้วย ผมไปด้วยสมมติว่าผมพูดภาษาไทย แล้วผมไปหาพี่น้องที่เป็นชนเผ่าใช่ไหมฮะแล้วชนเผ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาเช่น สมมติว่าชนเผ่า ลาหูอย่างเงี้ยฮะภาษากะเหรี่ยงเงี้ยครับเขาก็ไม่รู้ก็ต้องมีล่ามอย่างเงี้ยฮะเช่นสมมติว่าผมเดินชวนไปอเมริกาใช่ไหมผมก็ต้องหาล่ามเป็นผู้ภาษาอังกฤษ <laughs> อย่างเงี้ยโอเคนะทีนี้อาจารย์ลูกานะครับคุณหมอลูกา พระธรรมลูกาเนี่ยนะคุณหมอได้เห็นทุกเรื่องนะครับแล้วก็ได้ฟังถ้อยคำทุกอย่างนะที่องค์พระเยซูคริสต์นะได้ทำภารกิจ แล้วก็เรียบเรียงนะครับในพระธรรมใน เรียกพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยฮะก็จะมีมัทธิวนะมัทธิวก็คือคนเก็บภาษี มัทธิว มาระโก ลูกายอห์นนี่คือพระกิตติคุณของพระเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจการของอัครทูตนะก็จะเขียนนี่คือพระคุณของพระเจ้าเขาเรียกว่า เป็นพระกิตติคุณหมายความว่าเป็นพระคุณของพระเยซูคริสต์ก็คือหนึ่งคนยิวเขียนก็คือมัทธิวเขียนมาระโกเขียนให้กับคนที่เป็นคนโรมฮะคนที่เป็นแบบ คนโรมอ่ะคนแบบต่างชาติเงี้ยแล้วลูกาหมอลูกาก็คือคนให้คนที่พูดภาษาแบบกรีกนะแบบกรีกด้วยก็คนยิวด้วยนะแล้วเสร็จแล้วก็ยอห์นนี่ก็จะเป็นเขียนให้กับอิสราเอลแท้ๆเลยอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็จะต้องบริบทก็คือก็ต้องไปศึกษาศาสนศาสตร์อีกทีหนึ่งนะขอบคุณอาจารย์ที่ผมได้ไปเรียนนะขอบคุณหลายอาจารย์เลยนะครับโอเคเรามาดูตรงนี้ครับวันนี้พระธรรมมาถึงเราเพราะอะไร คำเทศนานี้นะก็อยู่ในมัทธิวอยู่ในมาระโกอยู่ในลูกาอยู่ในยอห์นด้วยนะครับ นะก็จะเห็นก็คือว่า4พระคัมภีร์4เล่มนี้ บางเล่มมุมมองที่เห็นเนี่ยมุมมองนะ แบบผมถือเนี่ยเวอร์ชัน1971ก็จะมีเวอร์ชัน2011เวอร์ชันอมตะที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายก็มีนะครับทีนี้1971เนี่ยผมชอบเพราะอะไรรู้ไหมมันตรง <laughs> แบบว่ามัน hardcore แบบว่าแปลแบบ hardcore นะโอเคนะโอเค ลูกาได้ยินคำพูดขององค์พระเยซูคริสต์บอกว่าถ้าเราจะรู้จักต้นไม้ต้นนี้เราต้องรู้จักผลของมันว่าผลเป็นยังไงโอเค ต้นไม้ว่าด้วยต้นไม้ย่อมต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลวหรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดีดูวรรคนี้นะครับข้อแรกเลย ถามว่าถ้าเราอยากจะรู้ต้นไม้ใช่ไหมครับต้นไม้ต้นนี้เอ๊ะมันต้นนี้ผลมันดีหรือผลมันเลว เราก็จะต้องดูใช่ไหมดูอะไรครับดูผลของเขาดูผลของต้นไม้นั้นออกมายังไงเช่นเราเห็นเรารู้แหละต้นนี้คือต้น อะไรมะม่วง ใช่ไหมครับมะม่วงจะไปออกไปเป็นต้นอะไรนะลองกองได้ไหมไม่ได้ เราเห็นว่านี่คือต้นมะม่วง ยังไงก็ต้องออกเป็นผลมะม่วงถูกไหมฮะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะจะสมมติว่าผมปลูกโกโก้นะเป็นโกโก้ผมปลูกต้นโกโก้ แรกๆนะผมปลูกโกโก้ยังไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงใช่ไหมหลังจากปี2ปีผ่านไปปุ๊บมันออกผลอ๋อผลโกโก้เป็นอย่างนี้นี่เองผลก็จะดีเห็นไหมครับผลจะดีนี่คือให้เรารู้จักต้นไม้ดีย่อมออกผลดีถ้าต้นไม้เลว ในพระธรรม มัทธิวก็เขียนไว้ต้นไม้เลวเช่นก็มีพระเยซูยกไว้ตัวหนึ่งก็คือพระองค์นี่หิวนะครับอยากจะหิวคือเดินไปเจอต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อ <laughs> ต้นมะเดื่อก็อยากกินมะเดื่อใช่ไหมพอไปต้นมะเดื่อมีแต่ใบไม่มีผลพระองค์ก็สาปเลยนะไอ้ต้นนี้มันเป็นต้นไม้ที่แบบว่าปกติต้นไม้ทุกต้นมันต้องมีผลถูกต้องไหม ต้องมีผลนะยังไงก็ต้องมีผลมีดอกครับแต่ไอ้ต้นเนี้ยดันไม่มีผล ก็คือพระองค์ก็บอกว่าไอ้ต้นเนี้ยมีแต่ต้นแต่ไม่มีผลพระองค์ก็สาปเหี่ยวแห้งเลยนะเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะว่าคือสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสไว้อ่ะ เพราะว่าจะรู้จักต้นไม้ทุกต้นได้ก็เพราะผลของมันเพราะว่าเขาย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อจากไม้มีหนาม หรือย่อมไม่เก็บผลองุ่นจากต้นละกำโอ้โหต้นละกำนะต้นละกำอันนี้ก็แปลนะฮะก็ต้องขอบคุณท่าน ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะที่แปลเล่มแปลพระคัมภีร์เล่ม1971เนี่ย เมื่อ52ปีที่แล้วนะครับก็คือปีผมเกิดนะ 1971 ปี1971ผมก็แปลกนะโอ้ผมเกิดมาพร้อมกับการแปลพระคัมภีร์สำเร็จ <laughs> จริงๆผมเกิดปลายๆ1970นะครับแล้วก็ไปแจ้ง1971พอดีโอเค ท่านจะเห็นไหมฮะว่าต้นไม้นะถ้าคง บอกว่าคงไม่เก็บผลมะเดื่อจากต้นไม้ที่มีหนามต้นมะเดื่อทุกท่านเคยเห็นเนาะบ้านเราก็จะมีมะเดื่อเขาเรียกมะเดื่อป่าใช่ไหมอย่างผมเปิดมะเดื่อเรียก fig ใช่ไหมฮะผมก็จะปลูกผมมะเดื่อ fig คือ fig มีหลายยี่ห้อ fig จากอิสราเอลอะไรเงี้ยผมก็เอามาปลูกไว้100 ต้น นะก็ได้กินลูกบ้างไม่กินลูกพอดีน้ำไม่พอนะทีนี้ในบ้านเราก็จะเห็นมะเดื่อเอาง่ายๆต้นไม้ที่เราเห็นกันทุกวันเลยที่เราต้องกินแน่นอนแน่นอนที่คนไทยได้เห็นมาอะไรนะมะม่วงใช่ไหมครับมะม่วงอะไรขนุนใช่ไหม อะไรอีกฮะ ทุเรียนเห็นไหมทุเรียนอะไรอีกอะไรอีกเยอะเลยใช่ไหมฝรั่งมะยมเห็นไหมผลไม้ในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสังเกตไหมฮะ ถ้าเห็นต้นมะยมมันคงไม่เป็นอะไรนะตะลิงปิงใช่ไหม <laughs> กระท้อนก็ต้องเป็นกระท้อนนะก็ต้องเป็นกระท้อน อะไรที่พระองค์ตรัสว่าต้นไม้ที่เราจะเห็นต้นไม้ดีย่อมเห็นผลดีทีนี้พระองค์ตรัสยังไงครับมันเป็นคำอุปมาอุปไมยนะวันนี้เราใคร่ครวญนะ คนดีก็ย่อมเอาของดีออกจากคลังแห่งใจของตน คนดีคนดีนะครับคนดีไม่รู้ว่าดีดีดียังไงครับคนดีครับเข้าใจคนดีไหมฮะคนดี คนดีนะผมอนุญาตนะผมก็ อาจจะไม่ได้ดี 100% นะแต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เลว <laughs> แต่ที่อยากแบ่งปันให้ฟัง ในอดีตนะครับมันก็จะมีในเรื่องของจิตใจของเราเองนั้นน่ะมนุษย์เราเป็นยังไง ความคิดเราเป็นยังไง ในอดีตเราความคิดยังไงครับ ไม่รู้ แต่ความคิดผมจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมมีได้คิดเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องแต่เรื่องน้อยใจทำไมเกิดมา ชีวิตฉันต้องลำบากไงเกิดมาชีวิตฉันลำบากทำไมเกิดมาพ่อแม่ถึงไม่รวยเหมือนเขาอะไรอย่างนี้นะทำไมฉันไม่มีที่ดินทำไมฉันต้องเหนื่อยทางเนี้ยเห็นไหมครับมันความคิดแบบเนี้ย อันนี้ความคิดนั่นไม่ดีเวลาเราทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกเห็นแก่ตัวตลอดเวลา เห็นไหมมนุษย์อ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแก่ตัวตลอดเวลา <laughs> เห็นแก่ตัวนะ เราก็เกิดอะไรขึ้นครับทีนี้เราก็ผลที่เราอยู่ข้างในอ่ะมันผลไม่ดีไง มันก็จะออกมาไม่ดีใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำงานแลกเงินเราต้องเก็บเงินเราต้องขี้เหนียวอย่างเงี้ยสุดท้าย ผลที่อยู่ในเราเองนั้นอ่ะมันก็ออกมาที่ไม่ดีเลยเราก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เอาเปรียบคนอื่นนี่คือสิ่งที่ผมเป็นมาในอดีต นั่นเห็นไหมครับผลที่มันอยู่ในเราเนี่ย เวลามันออกมาเนี่ยพอเราไม่เห็นไงเราไม่เห็นว่าข้างในแต่ละคนอ่ะไม่รู้หรอกครับท่านจะรู้ตัวเองคือผมแบ่งปันวันนี้ก็คือผมแบ่งปันว่าเมื่อก่อนผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นคนที่เห็นแก่ตัวใครอยู่กับผมไม่ได้เพราะผมเป็นคนสะอาดเงี้ยใครทำสกปรกนี่ผมโอ้โห โมโหโทโสแล้วก็ ใช้ห้องน้ำมึงนี้ถ้าใช้แบบนี้ใช้ครั้งเดียวนะ <laughs> อย่ามาใช้อีกนะ <laughs> คือเป็นคนที่แบบว่า ละเอียด ละเอียดมากแล้วก็ขี้จุเหียงอ่ะก็ขากำเมืองนะขี้จูขี้จิกอ่ะขี้จูขี้จิกน่ะ <laughs> เป็นป้อใจอย่างอ่ะขี้จูขี้จิกอ่ะ <laughs> เป็นป้อใจที่ค่อนข้างจะ อย่างก็ละเอียดเกินไปเหมือนไม่ยิงอย่างนี้เนี่ยครับก็ คือผมเป็นคนอย่างนั้นคือมันเป๊ะไงมันแบบว่าโอ้โหแล้วผมก็อยู่ใครไม่ได้ ก็เลยรู้สึกเห็นแก่ตัว นะใครมาอยู่บ้านผมนี่ผมจะเครียดมากเลยถ้าใครมาทำบ้านสกปรกนี่โอ้ยผมเครียดอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างว่าโอ้ผมขออยู่คนเดียวผมปรากฏว่าจริงๆฮะเราก็จะได้อยู่คนเดียวจริงๆ <laughs> เพราะว่าเราเข้าใครไม่ได้นั่นคือสิ่งที่มันอยู่ข้างในเราเองไง นะนี่คือเข้าใจเนาะเสร็จแล้วเราก็เกิดอะไรขึ้นกันว่าเอ๊ะเราเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็จะคิดว่าเอ๊ะไม่เห็นมีใครคบเราเลยไม่มีใครคบเราเลยก็เราเป็นอย่างนั้นไง นั่นคือผลข้างในเรามันคิดไม่ดีไง